ดูอีกหนึ่งความคืบหน้าคดีของอดีตนายกทักษิณหลังจากขอขยายเวลาเป็นครั้งที่สองในการพิจารณายื่นอุทธรณ์คดีนายทักษิณชินวัตรที่ตกเป็นจำเลยคดีดูหมิ่นสถาบันมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับที่ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องกรณีให้สัมภาษณ์กับสื่อสำนักข่าวแห่งหนึ่งที่กรุงโซลเกาหลีใต้เมื่อปี ห้าแปด มีเนื้อหาพาดพิงสถาบันโดยเป็นอำนาจของอัยการสูงสุดเนื่องจากเป็นคดีนอกราชอาณาจักรซึ่งจะครบการขอขยายระยะเวลาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งล่าสุดครับทางคุณอิทธิพรแก้วทิพย์อัยการสูงสุดมีความเห็นครับว่าการกระทำของนายทักษิณเป็นความผิดตามฟ้องเห็นควรที่จะยื่นอุทธรณ์คดีให้ศาลอุทธรณ์เป็นผู้พิจารณาต่อไปนะครับคำสั่งยื่นอุทธรณ์ของอัยการสูงสุดนั้นถือเป็นคำสั่งเด็ดขาดและจะถูกส่งไปยังอัยการสำนักงานคดีอาญาแปดเจ้าของสำนวนเพื่อยื่นอุทธรณ์คดีนะครับต่อศาลอุทธรณ์พิจารณาเพื่อที่จะมีคำพิพากษาต่อไปครับ วันนี้ศาลฎีกายังได้พิจารณาคดีกรณีกรมสรรพากรในฐานะจำเลยนะครับโดยมีคำพิพากษากลับในคดีภาษีของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในฐานะโจทก์ครับเกี่ยวข้องกับการเรียกเก็บภาษีจากการขายหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทด้วยกันนะครับคดีที่เกี่ยวข้องกับการเรียกเก็บภาษีจากการขายหุ้นชินคอร์ปนั้นก่อนหน้านี้ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษได้มีคำพิพากษาเมื่อปี หกหก ให้เพิกถอนการประเมินภาษีของทางกรมสรรพากรโดยให้เหตุผลครับว่าเป็นการดำเนินการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับซึ่งนายทักษิณก็ได้ชนะคดีนี้ในศาลชั้นต้นแล้วก็ชั้นอุทธรณ์นะครับอย่างไรก็ตามทางสรรพากรก็ยื่นฎีกาต่อศาลฎีกาและล่าสุดวันนี้ครับ สิบเจ็ด พฤศจิกายนศาลฎีกาก็พิพากษากลับไม่ยืนตามศาลอุทธรณ์นะครับให้พิพากษาบังคับคดีเรียกเก็บภาษีจากการขายหุ้นชินคอร์ปครับสื่อรายงานข่าวกันว่าคดีนี้ทางกรมสรรพากรได้เรียกเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท จากนายทักษิณชินวัตรจากการขายหุ้นชินคอร์ปนะครับโดยการดำเนินการของกรมสรรพากรได้ออกหนังสือแจ้งประเมินภาษีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนกระทั่งมีคำพิพากษาของศาลภาษีอากรกลางโดยมีคำพิพากษาให้นายทักษิณเนี่ยชนะคดีแล้วก็ให้เพิกถอนการประเมินภาษีดังกล่าวนะครับให้ผลว่าการดำเนินการของทางสรรพากรเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายขั้นตอนหลังจากนี้ยังไงต่อขั้นตอนหลังจากนี้ครับจะต้องมีการบังคับคดีซึ่งอาจจะต้องมีการ ขอให้ออกหมายบังคับคดีก่อนก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาราว หนึ่งถึงสอง เดือนถึงจะออกหมายบังคับคดีได้ครับ